สวัสดีครับพี่น้องครับมาแล้วแม่ยพ่อมาแล้วพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เฮาที่คิดฮอดคิดถึงสู้ขู่สุคนคลิปนี้พาพี่น้องเฮาออกทงออกตาคือเก่าเหมือนเดิมภารกิจนั่นจะเฮ็ดหยังนั่นพี่น้องเฮาติดตามนะครับพี่น้องเอาไปพี่น้องเฮานะครับ
ภารกิจที่ว่าก็คือสิพากันไปยามแงบพี่น้องคือเก่าเหมือนเดิมมื้อนี้
หาอยู่นี่บ่ต้องไป
โอ้ ถ่ายอยู่นี่เด้อบักโก
เอาขี้โก้
สิไปหายำข้าว
บ่นี่บ่ฟังความบ่คือบักข้าวเหนียวกระเป๋ากระเป๋านั่นไม่เด้อ ไป
เดิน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  ไป หลังแรกแหกมันอยู่ทั้งใดอีพ่อใหญ่
มื้อนี้ใส่แปดหลัง มื้อวานนี่ใส่เก้า สาเหตุที่ใส่แปดเหยื่อบ่มี <laughs> อันนี้ก็ใส่เหยื่อเก่า มาเบิ่งพี่น้องมันสิมีบ่มื้อนี้
มื้อวานไปทั้งหนองอีหลูบมื้อนี้มาทั้งหนองอีหลับ
กบน้อยอยู่ตัวนึง
ไหนล่ะเอามาเบิ่งไหมพี่น้องเอาเบิ่ง
เออ
โอ้ยว่าสิอวยหาแยกหามุมให้พี่น้องเขาเบิ่งน้ำอยู่ดอกแต่ว่ามันยัง
นี่
โอ้
หลังแรกก็ได้แล้วพี่น้อง เอาใส่ถุงก่อนแต่ว่าถุงก็เฮ็ดมาแล้วเด้
<laughs>
ยุ่มเรียบร้อย <laughs> ถุงก็ยุ่มแล้วเรียบร้อย
ถุงมันถุงมัน
ไอ้ถุงมาถุงตัวนี้บ่แม่นแต่อยู่บ้านแพงนี่แต่อยู่อุบลเหมือนเด้นี่พี่น้อง ถุงแม่ลำเภาเฮ็ดตั้งแต่อยู่อุบล
<laughs> เอาเฮ็ดไม้ไว้หลายแล้วเด้แต่ว่าหั้งบ่เอามันบ่หมาน
มาคักอันนี้
<laughs> ถุงอื่น
ถุงนี้มาคักแล้วมากแล้ว
<laughs>
นั่นโอ้ตัวแรกที่เป็นจังซี่พี่น้อง กบคือกันแล้วนี่บ่มันเฉียดดอก
กบมากบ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 ไป
กบ อันนี้กบ
<laughs> ไปเดินทางไป
ไป
หลังต่อไปพี่น้อง อยู่ทางใดพ่อไง
ทางพี่
โอ้ ไปทางพี่ไปสั่น
มาพี่น้องมา
เดิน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  มาหลังหนึ่งก็ใส่ไปสั่ง <laughs> เสียงไว้ใส่ โบเดี๋ยวตุ่มหมูบอยู่นี่บ่ได้ <laughs> มันสิเอาอัน วางไว้ตาม มองได้น้ำเอาเจาะไอ้แกะ มันหยัง
หลังนี่ก็มีคือกัน ห่างตัวบักไง
เพิ่นสิ
กบคือกัน อันนี้ อันนี้กะ กบ
<laughs> เออเพิ่นบ่ได้เอิ้นเขียดอีโมดอกคันเขียดอีโมสิน้อยกว่านี้
กบคือกัน
<laughs> โอ๊ย ตั้งแต่เหี้ยนี่ละหมิ่น
อืมธรรมดาละ ของเหม็นเดี๋ยวมันค่อยแซ่บ
<laughs>
เด้ กบ
นาน
น่ะ ไอ้สองนะพี่น้อง
<laughs>
ไอ้หลังละตัว
เอาคือว่ามัดมันไว้
ฮะ
คือว่ามัดมันไว้
โอ้ยเนาะ
บักโก บอกว่าถ่ายยุดรถ
โอ้ย
โอ้ยเอากันกลับขึ้นไปไว้เด้อ ไปย้อนถ่ายเด้นี่
โอ้ยขี้โก้นี่ ไป
ไปย่างไปอีกหลัง ที่สองหลังที่สามแล้วพี่น้องวันนี้ สองหลังกับมัน อันก้อนนั่นกับหมานแต่ว่าอันนี้แห้งหมานคักบาดนี่หมานแต่หลังแรกหลังหนึ่งหลังสองเลย เดินเดินโอ้เขาตะยนกำลังงาม ซ้อนซ้อน อ๋อมาเอามาหวัดละตีพอหลังที่สาม
หลังที่สาม
ยังใดหลังนี่ <laughs> ยังใด
หลังนี้ไม่มีอะไรเลย
เตี๋ย
เอาอาหารแซ่บออกก่อน
<laughs> เอาออก เหม็นคือหยังนี่ โอ้ย
นี่ก็เอา
<laughs> หมูปันสิว่าใส่เงี้ยหยังใส่เงี้ยป่าพี่น้องอาจารย์ตายแล้วป่า ซุ้มมัน
มันตายมันยังไงใส่
นั่นตายมันหยังใส่ปลาเป็นก็ใส่ได้ปลาตายก็ใส่ได้นี่เพิ่นเอาปลาตายมาใส่ มันเลยอยากออกจากกินเหม็นๆเนี่ย
บ่จะกินบ่อยากออกแล้วเหม็นใจเฮียดในเรารอดนี่
<laughs> หาอยู่หากินตามประสา สองเท่า
ตามภาษาไก่เอ้ย
หากินในน้ำหน้าพี่หน้าน้องเขานี่ล่ะ <laughs>
นี่ว่าไง
ใช่ล่ะ
แต่อีปูแตกเงาๆเถอะ
<laughs>
นี่แต่อีปูแตกเงาๆเถอะ เว้ย
โอ้ยอีหยัง
บ่มีหยัง เว้ยบ่มีหยัง
<laughs> โอ้ยว่าโอ้ยบ่มีหยัง
เอาออกก่อน เหม็นแห้งกว่าบ้านบ่เขาเหรอ
แม่น
ว่าบ่ข่อยมามักแนวแนวมันเหม็นนี่เนาะ
วางเลยก็
บัดข่อยมักคักแนวมันเหม็นนี่
เอ
โอ
อ้
ยมาอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว่าสิตามไปตายไปตามไปบ่ได้หมามานำสิลงเขา โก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 มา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  ยืนถ่ายอยู่พี่ยืนถ่ายอยู่พี่ เว้ย เฮามัดไว้ก็หลุดมา โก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  เอ้บักหนาหักเอ้ย อุตส่าห์มัดบักเหนียวไว้ดินี่ โกโกโก จังไดพอได้ได้ยืนบ่
ไอ้ตัวนึง
โอ้ยไปน้ำบ่ได้มาเบิ่งดูนี่ อ้าวได้ หมอบค่าอยู่เนี่ยเห็นบ่นี่ ไปบ่ได้ บ้ามึงนี่
หันให้ยันยันดอก
กันให้นี่ย่านเนี่ยหมู ค่าตีนก็อยู่นี่
นี่
<laughs> ใส่
กบ
ใส่
นี่
ใส่ โอ้ย โอ้
กบอันนี้กบ
ยมันกบปีนี้คือกบเดือนนี้เลย
ว่ามันเบาะมือเศร้านี่ว่ากันเบาะแล้วก็เขามาหนีรวด้
โอ ย
เอา
ก็ใหญ่จักหน่อยเล็กๆ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ยได้หลุดเอา ใช่เหรอ โอ้ใช่เหรอ ใช่เหรอ เอา ว้าย
ปล่อยมันถามันน้อย
โอ้ยจะเห็นยังดอกเว้ย
น้อยหลายก็หลุดตีนหลุดมือ
อืม จะสั่นละ ของมันน้อย ขันของใหญ่ใครอยู่ยังบ่หลุด เอา
เอาสองแง่สองมุมสองงามเจ้า
ไปได้อีกสองหลัง
เฮ็ดอะไรบัดนี้กับบักนี่
เอาไว้น้ำก้น
โอ้ยบัก ผีบ้าเอ้ย แล้วน้ำกันแต่หน้ากับใครตัว ไปพี่น้อง
แล้วไทยมันเขาสิเว้า เขาสิเว้าเรื่องมากลัว
สิเว้าเรื่องบักโกอีหยังเกาะ
พันเพิ่นน่ะนะล็อกไว้เด้อ
อืม
พันผสมแต่ว่าตอนนี้เพิ่นเป็นล็อกโซกปรกนี่นี่นี่ล็อกโซกปรก นี่ล็อกโซกปรก มาบ้านนี้
<laughs> ไป
มาแล้วอย่าไปพาเขาดิ โอ้ยสมชื่อล็อกโซกปรกเนาะ มาลูก
ไปใส่ว่าใส่ยากน้ำหมูน้ำหมาเนี่ยอุตส่าห์มัดไว้แล้วมันลอยมัดแต่อ้าย ไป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 
การกระทายพ่อไป
<laughs> โอ้ย ไปน้ำอาจารย์ใต้บ่ได้ละไปไปอีกกันไปน้ำบักโกมก็แล่นพาเข้า ยืนถ่ายอยู่นี่ละไปเอามาพี่น้องเขาถ่าเบิ่งอยู่ว่ามื้อนี้สิหมานบ่หมานตั้งแต่หมานี่ติ เนี่ย โอ้ยหนตายนมาหายคอนี่แม่ เป็นไดอีพ่อใหญ่ <laughs> เอามาเอามา ว่า <laughs> มันเป็นตาหมานมันสิหมานตั้งแต่หมานี่ติ
โอ้ย
ล็อกสกปรก <laughs> ว่ามันล็อกไว้เลย
มามาเป็นหลังสุดท้ายบ้าน
ไป
สามหกเจ็ดในอีกบังหนึ่ง
อีกบังหนึ่งไป ตามไปบักโก
มาโกมาเร็วๆโอ้ย
<laughs>
เจ็ดดิ บักตัวนี้นี่นี่นี่ลงไปยังบ้านนี่ ขึ้นมา
เอามันขึ้นมา
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยข้าสันสิว่ายากน้ำหมา
โอ้เห็นบ่มันได้เต้นออกครับ
เนี่ย
โอ้ย
แสดงว่าเต้นดองดองอยู่พี่ตัว บังนี่เห็นบ่ เห็นอันกบเต้นดอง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 อยู่ทั้งนอกยากแต่น้ำหมาอะไรก็ได้
เมื่อไรพี่น้องโอ้
โอ้ย
ได้สอง
มันนี่ได้สองตัว
ตัวที่สามออก
เอา ซุปบักเหนียวนี่มันยังโอ้ซุปบักกันโกนี่มันยัง
คุณอ่ะกินยาใช้อยู่คน
โอ้ยไปไปไปเอามื้อนี้มาหากินคือเก่าได้ กบน้อยสองตัว
เอาไปเติมซุ่มเมื่อวานนี่
แม่นแล้วก็ซุปมัน
อ่ะ
นี่ก็จะไปถ้าป่นได้คือเอาสองตัวนี่ก็ป่นลำใสๆ
นางคำเปิลนางคำเปิล
นั่นก็ป่น
ไปพี่น้องเอ้าคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่คลิปหน้าพอกันไหมขอบคุณความมาของพี่น้องเขาที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินและช่องเรียวลำเภาตะลุวันสุดท้ายไปเมื่อพี่น้องเขาอยู่ดีกินแซ่บสุขุสุขคนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
เอาสุดท้ายก็เบิ่ง บรรยากาศคือเก่าเหมือนเดิม รอคลิปต่อไปพี่น้อง